สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่น Destroyer สาย สาม ทลายจันทรา แต่ก่อนอื่นขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่สายตรงของ Destroyer คนเล่นคนเล่น Destroyer นี่ถ้าเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดก็เล่นกันมานานมากนะครับ เล่นกันมาร่วม สาม ปีแล้ว ส่วนผมเล่นมาไม่ถึง สอง สัปดาห์นะครับ ดังนั้นความรู้บางอย่างอาจตกบกพร่องไปบ้างขออภัยด้วย แต่ว่าผมเชื่อว่าสำหรับสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ ทุกคนทำตามได้ แล้วก็มาเป็น combo ที่มาตรฐานนะครับ เบื้องต้นเลยกด K นะครับ ผมจะไม่อธิบายอื่นๆเลยนะ ผมจะว่าผมจะบอกว่าโอเคเล่น หนึ่ง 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 หรือ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ดังนั้นอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไง ถ้าใช้อันนี้นะครับ จะลดความเสียหายให้แก่สมาชิกในปาร์ตี้ ถ้าใช้อันนี้จะลดพลังป้องกันบุคคลหรือป้องกัน critical ของศัตรูที่อยู่ในอาณาเขต อาณาเขตจันทรา อาณาเขตจันทราเป็น skill ที่มันจะ automatic เกิดขึ้นมาเองเมื่อเราใช้บาง skill นะครับ อ่า ถ้าอยากจะรู้เป็นยังไง อันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ อาณาเขตจันทรานะครับ เมื่อใช้วงแหวนจันทราจะเกิดอาณาเขตจันทรา เมื่อใช้วงแหวนจันทราก็คือ skill ตัวนี้นะครับ ส skill ตัวนี้จะจะมาก็ต่อเมื่อเมื่อใช้รับจันทราก็คือ skill ตัวนี้ คลิกขวาปุ๊บมันจะออกตัวนี้ กด F กด F ปุ๊บตัวนี้ออกนะครับ อ่ะให้ดู คลิกขวาปุ๊บ กด F ป้าบ เห็นไหม เห็นอาณาเขตจันทราไหม นี่แหละ อยู่แป๊บนึงนะครับ อาณาเขตจันทรา อาณาเขตจันทราทำอะไรได้เห็นไหม ในเวลา สิบ วินาทีเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็พลังโจมตีบอสตรงนี้นั่น blah blah นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใช้เนี้ยเน้นไปทางป้องกันเพื่อน เพราะว่านี้เขาเขียนไว้ ลดความเสียหายแก่สมาชิกนะครับ แต่ถ้านี้ก็คือลด อ่า ตอนนั้น ตอนนั้นปรับตามนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล่นได้แน่นอน แล้วรูปแบบการ combo combo ยังไง ง่ายสุดๆ Shift เอฟ สาม การ combo จะเป็นอย่างนี้ อ่า ในเมื่อใช้ Shift เอฟ สาม ก็คือการ combo แบบง่ายๆในตัวเกม ถามว่ามัน มันถูกต้องไหม ถูกต้อง มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ ใช้ combo ในเกมได้ถูกต้องครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือ หนึ่ง แท็บใช้ได้เรื่อยๆ ถ้าคุณใช้นะครับ ป้องกันเพิ่ม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ อ่า ไม่มีอะไรล็อกขาคุณได้ ยกแล้วก็ ป้องกันสถานะ stun ล้มกระเด็นนะครับ เนี่ย ป้องกันไม่ได้คือน็อกดาวน์แค่นั้นเอง นอกนั้นก็นอกนั้นกันกันได้หมดเลย แต่แล้วเวลาเวลาคุณจะโดน ซี ซี บอสหรือ ซี ซี อะไรสักอย่าง คุณใช้ tab มาช่วยในส่วนนี้นะครับ หัดใช้เอา นอกจากนั้นด้วยความที่คุณ tab แล้วคุณเคลื่อนที่ได้เร็ว มันคุณจะเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเอา mark ไปทิ้งหรืออะไรก็ตามแต่ อันนี้ก็ต้องทำนะครับ ต่อมาดู skill นี้ก่อน สอง stun นะครับป้าบ คุณต้อง stun เป็น เพราะว่าจะเล่นเกมนี้คุณต้อง ซี ซี ให้เป็น stun อยู่เลขสองนะครับ เลข สี่ น็อกดาวน์นะครับ เลขตัว Z ตัว C น็อกดาวน์คุณจะมีน็อกดาวน์มีน็อกดาวน์แล้วก็มี stun ด้วยนะครับ นอกจากนั้น skill support party คือ skill เจ๋งๆเลยฟอสมีแช่แข็งของคุณมีโลหะเหล็กกดฟับปึ๊บ เห็นไหมตราบใดที่ไอไอก้อนก้อนก้อนบนบนมันหนุนอยู่บนหัวคุณอะเมื่อนั้นอะคุณจะมีเวลาคุณโดน damage คุณจะติดคุณจะแข็งเป็นหินนะครับคำอธิบายคืออ่าจะมีโลหะเหล็กอยู่บนหัวสามวิ เมื่อคุณเมื่อคุณโดนโจมตีหรือโดน damage คุณจะเกิดกายโลหะนานห้าวินาที ก็หมายความว่าคุณจะแข็งปึ๊กปึ้งเป็นหินห้าวินาที นี่คือ skill ที่คุณจะต้องใช้เพื่อปาร์ตี้นะครับ อันนี้ใช้ช่วยปาร์ตี้ได้นะตอนนี้รู้อะไรบ้าง combo รู้แล้ว stun อยู่นี่เลขสองน็อกดาวน์อยู่นี่เลขสี่น็อกดาวน์อันอยู่อยู่ C นะครับ มีอะไรอีก อันนี้คือป้องกันเพื่อนอ้าวแล้ว skill ป้องกันตัวเองอ่าอยู่นี่ตัว C นะครับ ต้านทานสถานะผิดปกติและ damage ห้าครั้งเป็นเวลาห้าวินาที นั่นคือถ้าคุณมีฟอร์สหมู่ไอ้ถ้าคุณมีแช่แข็งหมู่โอเค แล้วคุณก็มีฮงมูนบล็อกของของเบดมาร์หรือเบดแดนช่วยคุณอีกทีหนึ่ง แล้วคุณก็มีตัวนี้พึ่งนี่ ส่วนตัวของคุณอีกนะครับ ป้องกันได้ห้าครั้งในห้าวินาที ผมผมก็มองว่านี่มันก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากแล้วนะสำหรับอาชีพสายขวานเนี่ย แล้วยังมีท่า tab ที่ป้องกันทุกอย่างอยู่ในนอกดาวอีกนะครับ อ่ะถ้างั้น ต่อมา สมมุติว่าเปิดบอสเลยอ่าใช้อะไรนะครับ เราใช้โหมดง่ายคลิกขวาค้างก็จริง แต่ว่าเราจะเปิดด้วยตัว E ตัว E คือเหมือน skill ultimate ของเราไม่สามารถ reset cooldown ได้ skill ที่ไม่สามารถ reset cooldown นี่เป็นอะไรที่ overpower สุดๆนะครับดังนั้นถ้าเรา สาม สอง หนึ่ง เปิดปั๊บกดตัว E ครับ แล้วก็คลิกขวาค้างเลย มันจะ combo ให้เสร็จสรรพนะครับ นี่คือตัว E อ่า ทีนี้มันก็จะดูยังไงดี จืดชืด ชีวิตมันจืดชืด ถ้าคุณกด E แล้วคลิกขวายาวๆ ดังนั้นแน่นอนครับมันไม่ใช่ ในการที่เราเข้า combo เนี่ย เราจะเรามันจะมีอยู่สองปุ่มที่เราต้องกดอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือเลขหนึ่งกับ x หนึ่งกับ x หนึ่งกับ x นะครับ อ่า เนี่ย แล้วเราจะกดหนึ่ง แล้วเราจะกด x แล้วก็สแปมไปเรื่อย ถ้าหนึ่งมานะครับ เราก็กดหนึ่ง ถ้า x มาเราก็กด x ถ้าหนึ่งมาเราก็กดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แต่ เอ้ย ยังไม่แตะดีกว่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้เลขสามทำอะไร อ่า เลขสามเนี่ยทำให้เราอยู่ในกระบวนท่าทลายจันทรานาน สิบสอง วิ ต้านทานสถานะผิดปกติ หนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วก็ใน สิบสอง วินาทีต้านทานสถานะกระเด็นด้วย โคตรแจ่ม ดังนั้นกดแล้วเป็นยังไง นี่ ขวานคู่ มันคล้ายๆตัว E นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าสามเนี่ย มันจะเรียก มันจะ อย่างที่คุณเอกเขาพูดแปลงเล็กป่ะ เออ แล้วถ้า E คือแปลงใหญ่นะครับ ถ้า E ไม่มา เราจะใช้สามนะครับ คือถ้าเราใช้ E จนหมด เราจะใช้สามต่อ ถ้าสามใช้ได้ใช้สาม ถ้า E ใช้ได้ใช้ E พื้นฐานเราจะอยู่แค่ E กับสาม E กับสาม สาม E แล้วคลิกขวาค้างแล้วก็ หนึ่ง x หนึ่ง x หนึ่ง x แค่นี้เลยนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมทำให้ดู จะเป็นอย่างนี้ E เลย แล้วก็ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ อ่ะ หนึ่งนะครับ แล้วก็ x ยาวครับ ยาว ศัตรูไม่ตอบโต้ โคตรดี แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ x หมดใช่ไหม สามต่อครับ หนึ่ง x หนึ่ง นี่คือการตีปกติ นอกนั้นก็มีการหลบ มีการ ซี ซี มีการกด C อะไรตามปกตินะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะบอกเรื่องป้ายนะครับ เรื่องป้าย เรื่องตรามังกร อ่า ตัวนี้แถมมาจากแพ็คพันห้านะครับ สายสามใช้ตราราชสีห์คังลุนนะ ถ้าทำทรงพลังได้ก็ดี ใช้คังลุนนะครับ ส่วนป้ายตรามังกรเนี่ย เข้ามาดูตรงนี้นะ เนี่ย มันจะมีที่น่าสนใจอยู่สองอย่างก็คือสาม มังกรสามวิญญาณกับไม้ใหญ่ ใช้ไม้ใหญ่นะครับ คำอธิบายไม้ใหญ่คือเมื่อเข่าหน้า ลดคูลดาวน์สะบั้นจันทราห้าวินาที ถัดจากไม้ใหญ่ไปเป็นตาไหนต่อ ไปเป็นตาแมว มังกรวิชายุทธนะครับ มันจะปรับเอฟเฟกต์ทันกึม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีบอสสามสิบห้า เพิ่ม critical damage สองเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้อันนี้ แต่มันต้องคู่กับตาแมวนะครับ ตาแมวก็เป็นตัว ตัวนี้แฮกึม ไม่ไม่ใช่ ทันกึม นะครับ ก็ต้องใช้ของใช้เหรียญแมว อ่ะ แต่ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็หยิบไอ้นี่มาก่อน ไม้ใหญ่มาก่อนนะครับ พอได้ไม้ใหญ่มา เรามาดู combo ต่อ ผมจะอันนี้สอนเพิ่มเติม เกือบจบแล้วล่ะ ท่าน ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่เขาบอกว่าถ้าเข่าหน้าโจมตีเข้าเป้าลด cooldown สะบั้นจันทราก็คือสะบั้นจันทราตรงนี้ skill สะบั้นจันทราเป็น skill ที่ทำให้ damage ของเราแรงมากเพราะว่ามันเป็น skill ที่ผสมผสานกันกับสร้อยข้อมือทารา แล้วก็ ตาราชสีห์คางรุนนะครับชี้ไปที่ skill มันจะบอกเลยด้านล่างสุดเสริมความสามารถสร้อยข้อมือทารากับตาราชสีห์คางรุน ดังนั้น main main ของ skill ที่จำเป็นต้องกดคือเลขหนึ่งนะครับสะบั้นจันทราเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ตั้งสิบแปดวิพูดง่ายคือเรามีสะบั้นจันทราใช้เกือบตลอดเวลาผมใช้คำว่าเกือบตลอดเวลานะครับแต่มันสามารถทำให้เป็นตลอดเวลาได้แล้วก็ยังสามารถ burst ความเสียหายได้เรื่อยๆจากหน่วยโจมตีด้านบนเพราะว่า ถ้าเราใส่ตรานี้เมื่อเข่าหน้าลด cooldown สะบั้นจันทราตั้งห้าวิแล้ว cooldown สะบั้นจันทราเนี่ยมันมีแค่ ยี่สิบเจ็ดวิ นะครับ ลดได้ห้าวิ มันก็เหลือแค่ยี่สิบสองวิแล้วอะ แต่ว่าถ้าคุณสังเกต skill นี้ถ้าคุณสังเกตตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้ อ่ะ นี่เข่าหน้าอยู่นี่ เข่าหน้าเนี่ย อ่า ด้านล่างสุดเลยอ่ะมันจะมาเขียนว่าเมื่อใช้ทลายปฐพี มันเราสามารถใช้เข่าหน้าได้ แล้วก็เมื่อใช้สามัญจันทราก็จะสามารถใช้เข่าหน้าได้เช่นกัน เราก็มานั่งไล่ดู skill นะครับคุณจะพบว่านี่คือสามัญจันทรา และนี่คือทลายปฐพี ถ้าใช้ skill นี้จะใช้เข่าหน้าได้ถ้าใช้ skill นี้ก็จะใช้เข่าหน้าได้เช่นกัน มาทดสอบดูว่าจริงไม่จริง ผมจะใช้ skill ผมจะปิดหมดง่ายปิดแล้วไปด้วยปิดยังปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวใช้เลขหนึ่ง เห็นไหมเห็นเข่าหน้าไหม ปาบ ถ้าใช้ X ก็ใช้เข่าหน้าได้อีกปาบ เห็นไหมทุกๆครั้งที่ผมใช้ cooldown ของสามัญจันทรามันลดลงห้าวิ ดังนั้น เมื่อกี้ ที่ผม spam skill กด E กดเลขสามแล้วคลิกขวายาวๆแล้วกดเลขหนึ่ง X เลขหนึ่ง X เนี่ย เพื่อเพื่อให้มันรับกับ ป้ายในตรามังกรไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ ดังนั้น เราจะต้องกดหนึ่งก่อน เพราะว่าพอเราเข้าสู่โหมดง่ายเนี่ย มันจะกดเข่าหน้าให้เองอัตโนมัติซึ่งมันจะแทรกอยู่ในคลิกขวานะครับมันจะแทรกในคลิกขวา อยู่อยู่แล้วเห็นไหมด้านล่างสุดอ่ะ มันจะกดเข่าหน้าให้อยู่แล้วถ้าเกิดเข่าหน้ามันมาให้ใช้กังหันคู่มันก็กดให้ นะครับดังนั้น ถ้าเรากดเลขหนึ่ง แล้วเราคลิกขวาค้างเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข่าหน้า พอ กดหนึ่งก่อนแล้วค่อย X กดหนึ่งให้มี cooldown เกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะเข่าหน้าลดได้ห้าวิแล้วพอกด X มันจะเข่าหน้าอีกลดได้อีกห้าวิแล้วสักประเดี๋ยวก็จะกดหนึ่งได้นะครับอ่าลองดูนะ เนี่ยหนึ่งก่อนนะครับแล้วมัน X ไปละแล้วก็กด X แล้วก็มัน X ไปอีกนะครับเข่าหน้าไปอีกเหลือสิบเนี่ยแป๊บเดียวครับ เหลือแปดวิละ โอเค ส่วน skill เอาตัวรอดนะครับ นอกจาก นอกจาก Tab แล้วนะครับ นอกจาก C แล้วเนี่ย มันก็จะมีพื้นฐานอย่าง เอส เอส นะครับ อ่า ป้องกันแล้วก็มีตัว Q ด้วยนะครับ เนี่ย ตอนต้านทานสถานะผิดปกติและ damage เป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับ เนี่ย ปึ๊บ สามารถใช้ได้ สอง ครั้งติดต่อกัน นั้นถ้าใช้ดีๆ ก็จะมี Q สอง ที เอส เอส หนึ่ง ที C V นะครับ ก็เหลือแค่ความคล่องนะครับ พื้นฐานเนี่ย ถ้าจับอาชีพไหนอย่างต่อเนื่องไปสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็ความคล่องนั้นผมถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ ถ้าอยากจะ เก่ง มันมี dungeon ให้คุณพิสูจน์ฝีมืออยู่แล้วนะครับ แนะนำดันเดี่ยว ดันเดี่ยวทุกดัน ถ้าคุณผ่านได้ทุกดันเก่งนะครับ ณ ตอนนี้ไอที่ยากสุดก็คือดัน ลานฝึกเทวานะครับ ดัน dungeon แมว บอสเป็นแมว เพราะว่า ด้วยความที่ขวานเนี่ยมันป้องกัน damage เอ้ยมันป้องกันสถานะผิดปกติเยอะนะครับ คือ น้องๆ Warden เลยแหละ แต่ว่ายังไงก็ตาม มันจะมี dungeon ที่ เหมือนกับเอามาแก้ทางพวกที่มันป้องกันสถานะผิดปกติก็คือ ไม่ผิดไม่ผิดปกติก็จริงอ่ะไม่ไม่ล้มไม่ stun ไม่น็อกดาวน์อ่ะไม่กระเด็น แต่ติดเลือดไหล ติดไฟไหม้อะไรพวกเนี้ยนะครับ ดังนั้น ไอ้ของพวกเนี้ยที่มันจะทำให้เราตาย ติดเลือดไหลหนึ่ง stack ไม่รู้สึกอ่ะสอง stack เริ่มเจ็บห้า stack ตายแน่นอน อะไรนะครับ พวกนี้นะครับ ดังนั้น ในขณะฝึกเล่นเนี่ย ตีได้ตี อันไหนไม่จำเป็นต้องหลบไม่ต้องหลบเสีย ดี พี เอส แต่อันไหนที่ดูแล้วเฮ้ย ถ้าไม่หลบ ไม่ล้มก็จริงไม่กระเด็นก็จริง แต่แม่งติด stack อันนี้ติด stack อันนั้นแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องหลบนะครับอ่า เรียบร้อยแล้ว แนะนำนะครับสำหรับการเล่นแบบง่ายๆของขวานนะครับ ซึ่งจับว่าเป็นอาชีพที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ลึกซึ้งยังไงก็ต้องจับกันนานหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน นะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ